สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชัดสายไหมและชัด BKL นะครับ หลังจากที่เราได้ไปเที่ยวหลังปีใหม่นะครับไอตอนนี้หลังปีใหม่แล้ว กลับมาทำงานปกติ ก็ให้ดูแลตัวเองให้ดีนะครับ ใครที่เมาค้างอยู่ก็ ตอนนี้หยุดก่อนนะครับ ทำร่างกายให้เป็นปกติก่อน ออกกำลังกายกินอาหารดีๆก่อน ก่อนที่จะเริ่มงานใหม่นะครับ ใครที่ค้าขายก็ต้องวางแผนนะครับ จะทำยังไง ลงสินค้ายังไง ไปเอาสินค้ามาขายยังไง วันไหน ใครที่อยู่บริษัทหรือโรงงานก็ต้อง อ่า ถ้าเป็นบริษัทนี่ใครอยู่ฝ่ายขายก็ต้องดูนะครับ จะทำยอดขายยังไง ถ้าเป็นแผนกอื่นก็ต้องอาจจะทำหน้าที่ของตัวเองยังไง เป็นโรงงานนี่ก็เตรียมตัวนะครับ ทำร่างกายดูแลสุขภาพให้แข็งแรงหน่อย เพราะงานโรงงานมันจะค่อนข้างแบบหนักหน่อยนะฮะ ค่อนข้างทำถี่ทำอะไรหน่อยนึง ใครที่ขับรถขับลาทำเกี่ยวกับรถขับรถขับลาก็ Messenger ส่งของ ขับแท็กซี่สองแถวอะไรพวกนี้นะครับ ก็ต้องดูแลตัวเองหน่อย อาจจะต้องใช้สายตาหน่อย ร่างกายหน่อยนะครับ ก็ทำให้มันออกกำลังกายกินของดีๆหน่อย ใช้สายตาอาจจะต้องกินผักบุ้งหน่อย วิตามินซีเงี้ย ดูแลตัวเอง ก็คลิปนี้ผมทำทิ้งไว้นะ <laughs> วันนี้วันวันที่สามสิบเอ็ดธันวายังยังยังไม่ถึงปีใหม่ เป็นปีต้อนรับปีเก่า ทำทิ้งไว้นะครับ <laughs> แล้วพูด เอาไปลงวันนู่นเนี่ย กว่าจะไปลงวันที่สี่นู่น ทำทิ้งไว้นะครับ เผื่อเราทำไว้ก็เราเอาเวลาไปทำอย่างอื่นบ้าง ไม่ต้องมาหมกมุ่นการทำคลิปอย่างเดียวครับ ให้มันมีเวลาใช้ความคิดอย่างอื่นบ้างครับ มันจะได้สมองมันจะได้ว่างบ้าง พอมันว่างมันจะได้ดูว่าเราเราเราจะทำอะไร ข่าวเคยอะไรที่มัน ผ่านมาแล้วให้มันผ่านไปนี่เป็นปีปีปีใหม่ครับ เราก็เสพข่าวก็ให้ระวังหน่อยครับ เวลาจะไป คุยอะไรกับใคร ทำอะไรกับใคร เกิดการขัดแย้งแล้วก็พยายามหลบพยายามเลี่ยงหน่อยครับ มันเป็นปีใหม่แล้ว ปีหกเจ็ดมันผ่านนะครับมันก็คืออดีตไปปีหกแปดมันคือณปัจจุบัน ใครที่เราเคย ไม่ชอบหรือ เกลียดอย่างเงี้ย หรือว่าเขาไม่ชอบเราเราไม่ชอบเขาเงี้ย เราก็พยายามคุยกับเขา อาจจะไม่คุยมากนะคุยนิดๆหน่อยๆครับ ให้รู้ว่าเขาคิดไงกับเรา เราก็ขอโทษไป เขาอาจจะถ้าเราขอโทษอะทุกคนนะมันก็ขอโทษกลับอยู่แล้ว อะไรที่ไม่ดี เราจะได้รู้ไงครับเวลาเราคุยกับเขาเราจะได้รู้ว่าเขาไม่ชอบเรายังไงเขาชอบเรายังไง เราไม่ชอบเขายังไง เขาชอบเรายังไง เออมันจะได้รู้ไงครับ พอเราเราเรา เราคุยเสร็จ บางทีเรื่องบางเรื่องมันเป็นเรื่องเล็กน้อยไง เออ เราก็กลายเป็นเพื่อนกันถ้างั้นกลายเป็นเพื่อนซี้กันนะมีนะครับเคยต่อยกันอะไรกันตีกัน ทะเลาะกันกลับมาเป็นเพื่อนซี้กัน เพราะความที่เราไม่ได้คุยคุยกันครับ เราคิดกันไปเองเราฟังคนอื่นไปไงไอ้คนรอบข้างนี่ไอ้ตัวดีนี่เนี่ย เป็นเป็นพวกไอ้ไอ้อะไร ไอ้ไอ้พวกเสือยุยง แมวยุยงอะไรพวกนี้ <laughs> แมวยุยงไม่เท่าไหร่นะแมวยุยงมันเป็นเรื่องเล็กน้อยเรื่อง กันแนะกันแหนอะไรเงี้ย ไอ้พวกเสือยุยงเนี่ยไอ้พวกนี้ปั่นเลยปั่นให้ทะเลาะกันให้ตีกันเลยเนี่ยพวกเสือยุยง <laughs> ถ้า ถ้าเป็นหมายุยงหน่อยก็ไอ้พวกนี้น่าเกลียดน่าเกลียดแต่งเรื่องมาใส่ใส่ร้ายคนอื่น ทำให้เขาทะเลาะกันเนี่ยไอ้พวกหมายุยง อันนี้ผมก็คุยคุยตาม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 ที่ที่เราเป็นมนุษย์คนหนึ่งนะที่เราเจอเรื่องพวกนี้มา มันก็ค่อนข้างจะมากมายอยู่เพราะว่าเราผ่านเด็กผ่านวัยรุ่นมาแล้ว แล้วก็เอาเอาประสบการณ์ที่เราเจอนำมาคุยไม่ว่าเรื่องงานไม่ว่าเรื่องการทำอะไรแล้วแต่ บางทีความขี้เกียจนี่มันทำให้เรา เรามองไม่เห็นอนาคตมันก็มีนะเวลาเรา ไม่ว่าเราจะกินเหล้าบางทีตื่นมาขี้เกียจไม่ว่าเราก็ไม่อยากทำงานที่มันเยอะๆงานหนักๆเนี่ยมันทำให้เราขี้เกียจเนี่ย แต่งานอะไรที่มันปวดหัวนะครับที่มันเป็นเป็น ข้อความเยอะๆเป็นตัวเลขเยอะๆมันทำให้เราปวดหัวเราก็ไม่อยากจะทำ นี่แหละครับก็คือนิสัยคนนะฮะ ถ้าคุณคุณมีความขยันมันมันมากกว่าความขี้เกียจนิดสักนิดนึงนะฮะมันก็ยัง ประคองตัวได้ถ้ามันมีมากกว่านี้มันก็จะทำให้เราก้าว ก้าวหน้ามีอนาคตได้เหมือนกันนะ ไอสิ่งที่มันบั่นทอนเราก็คือว่าทำให้อนาคตเราเรา ไม่เติบโตมันมันมีหลายอย่าง ไอหนึ่งแล้วความขี้เกียจไอสองแล้วสุราเหล้ายาเนี่ย สามเรื่องเที่ยวเรื่องผู้หญิงอะไรเนี่ย ไอ้พวกนี้ตัวดีเลย การพนันดิ มันจะหยุดหยุดเราฮะมันหยุดเราให้ให้เรามองไม่เห็นอนาคตเรื่องพวกนี้ ไอ้เรื่องผู้หญิงไม่ไม่เท่าไหร่นะครับไอ้เรื่องผู้หญิงถ้าเจอคนดีๆที่เราชอบแล้วก็อยู่ได้ก็ไปเจอคนที่เขาหลอกลวงหรือว่าเราไปเจอตามตามผับตามบาร์ที่เขา หลอก กินเงินเราเอาพูดง่ายๆมันก็ทำให้เราแบบ เงินหมดไปเรื่อยๆครับมันไม่มีเงินสะสมนะ แล้วเวลาเรามีครอบครัวเกิดมีครอบครัวมาเราก็ ไปเลี้ยงดูเขาไม่ได้ อืม ก็นี่ก็ต้องเตรียม ใหม่ครับชีวิตของปีหกแปด มันอาจจะเป็นชีวิตที่มันมันมันต้องใช้พลังใช้แรงเพราะว่าทุกอย่างถ้าเวลาเริ่มเริ่ม เริ่มปีใหม่เนี่ยเขาก็จะ ถ้าเป็นการค้าขายเขาก็อยากได้ยอดขาย ยอดขายที่มันมันมากกว่าปีหกเจ็ด มันแน่อยู่แล้วครับ <laughs> ถ้าเราทำปีหกเจ็ดมันได้แล้วเขาก็อยากได้ยอดขึ้นมันไม่มีใครอยากอยากทำแล้วได้ อยากได้ยอดลง <laughs> ผมก็เป็นเซลล์เป็น เซลล์มาก่อนแล้วก็เป็น หลังๆผมก็มาขายตามห้าง มันรู้ครับไอ้เซลล์นี่จะลำบากหน่อยเราไปหาลูกค้าข้างนอก อย่างไอ้ขายที่รอตามห้างตามอะไรตามบริษัทอะไรเดี๋ยวลูกค้ามาเองมันอยู่ที่ว่าเราจะจับเขาได้เพื่อ นี่แหละครับคือ ปีเก่าผ่านไปปีใหม่ก็มาถึง อันดับแรกที่ปีใหม่นี่ที่จะทำให้เรามีกำลังใจคือคนที่มันมีครอบครัวนะครับที่มันมีลูกมีเต้ามีเมียมีพ่อมีแม่ เขาหันมาดูลูกเต้าแล้วก็ ลูกเต้ากินอะไรเงี้ยตักจานเนี่ยกับข้าวมันมันเป็นยังไง กับข้าวมันมันยังเป็นไข่ต้มไข่เจียวมันก็คือธรรมดาของเด็กมันอยู่แล้ว ที่มันกิน ไหนพิซซ่าฮัท เค เอฟ ซี ของดีๆมาหน่อยเวลาเราแบบหันไปมองเออลูกเรากินดีอยู่ดีกินอิ่ม วันไหน กินมาม่า ต้มนี่โอ้โหแสดงว่าเราเราอาจจะไม่ค่อยได้เรื่องแล้วแหละนะ นี่แหละครับคือสัจธรรมของมนุษย์ มันไม่มีมีความจีรังอะไรมากหรอก วันนี้รวย วันอื่นก็จนได้ บางทีทำธุรกิจเนี่ยมันเรื่องเศรษฐกิจด้วยไง พอรวยรวยปุ๊บโหเศรษฐกิจไม่ดีต้อง จ้างพนักงานออก บางคนนะเป็นเจ้าของ โรงงานบริษัทนี่ ก็ต้องกลับกลายมา ขายข้าวแกงหรือขายไก่ย่างหมูย่างข้างถนนเหมือนเดิม บางคนทำแล้วมันเคยรวยไง เนี่ยเรามันเป็นสัจธรรมของมนุษย์นะมันมีขึ้นมีลงไง <laughs> เหมือนน้ำที่มันไหลตามแม่น้ำแห้งตามบ่อเนี่ย มันมีมาก พอถึงตามฤดูที่มันแห้งแล้งมันก็ลดลงได้เหมือนกัน คือ ที่ผมคุยอย่างนี้ผมจะบอก สื่ออะไรรู้ไหม คนเราเวลาใช้ชีวิตอย่าประมาท เวลาเรารู้อยู่แล้วว่าเรามีเงินเรารวยเงี้ย เราไม่ไม่ต้อง เรามีบริษัทหรือโรงงานอะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือร้านค้าอะไรก็แล้วแต่ เวลาเรา เรารวยแล้วเรามีเงินมีทองเนี่ย เราอย่าเพิ่งไปรีบขยายมัน เราไม่รู้หรอกครับข้างหน้ามันจะเจออะไร หรือว่าธุรกิจมันจะดีไม่ดีเสร็จเรื่องเศรษฐกิจ หรือไม่เรื่องโรคโรคภัยอย่างเงี้ยเวลามันเป็นโรคที่ เหมือนโควิดอย่างเงี้ย ต้องปิดร้านปิดอะไรกัน โรงงานบริษัทร้านค้าต้องปิดหมด นี่แหละมันก็จะทำให้ชีวิตระดับ ตอนนี้ผมก็เตือนแค่นี้นะครับ ขอให้เริ่มปีใหม่นะครับ ทำสิ่งดีๆไว้ครับวัน สวัสดีปีใหม่นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ ฝากช่องชัด สายไหม และช่องชัด BKL ด้วยครับ ไปก่อนนะครับ Let's go ทำงานเท่านั้นครับ ที่จะทำให้เราไม่อดตาย ขอบคุณครับ อะไรผิดพลาดไปต้องขออภัยเพียงแค่นี้นะครับ ต้องขออภัยไว้ก่อนนะครับครับ ขอบคุณครับ